เพราะท่านจะเขียนหนังสือประชาธิปไตยของไทยเมื่อไหร่
ก็ยังจบเขียนปัญญาจบก่อนนี่
อ๋อตอนนี้ปัญญาเล่ม5ยังไม่จบเลย
ใช่ <laughs>
คือดิฉันว่าคนที่จะ อ่านจิตอ่านเวทนาอะไรเนี่ยดิฉันว่าถ้าหนังสือเรื่อง EQ โลกุตระเนี่ยนะมันเหมือนปูพื้นฐานไว้ทั้งหมด ก็มาอ่านยอดนิยาย
ใช่
EQ โลกุตระค่ะท่าน พ่อท่านจะบรรยายเอาไว้หมดเลยว่า เวทนาอะไรเนี่ย
พระอาทิตย์มันโผล่ตรงนี้มันแข่งสองดวงเนี่ย
แยกตา
มันต้าน
แข่งสองดวงเนี่ยพระอาทิตย์แข่งสองดวงเนี่ย
อาทิตย์ชนะ
ต้านได้ไหม สู้ไหวไหม
ปั๊บเลยโอ้โหชนะสองดวงนี่สนิทเลย
โอ้ยมัน
นี่มันโผล่มานี่มันแอบแอบมา แอบแอบ
พระอาทิตย์ ดวงเขาขนาดนี้อันใหญ่
นี่แอบมาเนี่ยแอบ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 
นี่
มุมส้วมเนี่ย
อันนี้แล้วจะสู้แสงพระอาทิตย์
มันแอบต้นไม้อยู่
มันสู้ไม่ได้หรอก
แอบนี่แอบมุมส้วมเนี่ย
แล้วเดี๋ยวมันขึ้นมันก็เลย
มันแทรก รับเหลี่ยม <laughs> รับเหลี่ยมห้องน้ำ <laughs> ไอ้รับเหลี่ยมคูหา
ไอ้แสงพระอาทิตย์ที่มันส่องมาเนี่ยนะคะ ประเดี๋ยวมันก็ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนนะ
ใช่
ใช่ก็เล่นขึ้นไปจากใบไม้บาง
ดิฉันมันนึกถึงสภาพจิตตัวเองในอดีตที่มันเศร้าๆอ่ะท่าน
อืม
ไปนั่งมอง
เห็นพวกนี้แล้วเศร้า
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
คือในจิตมันมีความทุกข์อะไรอยู่นะคะท่าน
อืม
มันหมดเศร้าอย่างนะอโศกะอย่าง
อโศไปเยอะเลยค่ะท่าน
นะคนที่หมดเศร้าแล้วก็ขึ้นขีด
โตไปเยอะเลย
ค่ะ
คนที่เขาขีดถึงขั้นอโศกะเหลือแต่วิริชะเข้มัง ขีดขั้นอโศกะ ไม่มีแล้วมันไม่มีความโศกเศร้าไม่มีความเครียดไม่มีความ อะไรแบบกะโลกกันละ
เนี่ยค่ะ ตอนทุกข์นะตอนที่ยังไม่พบพ่อครูนะก็ไปนั่งมองแสงอาทิตย์มันค่อยๆเคลื่อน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 แล้วเดี๋ยวตรงนี้มันก็แสงมันก็ผ่านไปเราก็เรามาโง่ทำไมกับไอ้สิ่งเหล่านี้เดี๋ยวมันก็เคลื่อน
อืม
มันก็เลยทำให้คลายทุกข์ไปได้เยอะ
เออดีมัน
ค่ะ
รูปผ้าขาวนะ มันขาวหนออันนี้ก็เคลื่อนไปหนอ
อืม <laughs> ไม่เที่ยง
ค่ะ
ไม่เที่ยงเนาะเออ
แล้วก็ไม่ใช่ทุกครั้งเดียวก็ทุกอีกก็ไปมองน้ำที่มันไหล
อืม
เออ
อืม
โอ้ แล้วเราก็มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็มาให้มัน
ไม่ดูลมพัดมันไหลยิ่งกับน้ำ
โอ้
ลมมันไม่เห็นนะคะท่าน
สัมผัสได้นี่
ไม่อยากคือมันเห็นสภาพน้ำที่ไหลไปใช่ไหมแล้วโลกมันก็เคลื่อนไปอายุเราก็มาก
ต้องใช้ตา
เราก็มานั่งทุกข์อยู่นี่นะ
แล้วทำไมเขาเรียกว่าเที่ยง
เคลื่อนหน้าสู้ต่อชีวิต
เออ
ทำไมเขาเรียกว่าเที่ยง ตอน12 นาฬิกาทำไมเรียกว่าเที่ยง
อ๋อเพราะมันครึ่งวันไงคะท่าน ตามกำหนด
เที่ยงนี่ภาษาไทยมันแปลว่านิ่งไงไม่หยุดไง
นิ่งค่ะแต่มันไม่นิ่ง
แต่นี้มันแป๊บเดียวมันก็เคลื่อนแล้วไม่เที่ยงไง
ค่ะ โอ้แล้วพอมาฟังพ่อครู
มันเป็นธรรมะสองไงเที่ยงแปลว่าไม่เที่ยง
ค่ะ
อ่า
อ่า
<laughs>
สองก็คือ12ไงเที่ยงมันก็12มันก็มีสองอยู่
มีแต่
มีหนึ่งกับสองแล้วเนี่ยเที่ยงอ่ะ
เที่ยง
ค่ะ ใช่หนึ่ง
เที่ยงตรง
แต่ถ้า
กับสอง
ไป
ไม่เป็นศูนย์เนี่ยมัน
มัน
ไม่เที่ยงนะ
ไม่เที่ยงค่ะ
มันต้องเป็นศูนย์ถึงจะเที่ยงจริง
ค่ะ เพราะมันหนึ่งกับสองอ่ะ
ก็คือตอนตีอะไรตอน00 นาฬิกา
เออ เออ เขียนตี
ไปเรื่อยเลย
ตอนเที่ยง
ไปเรื่อย
อ้าวใช่ ก็บอกเคยบอกแล้วลูกศรมันจะมีสองทิศ
ค่ะ
หนึ่งมาสองหรือจะมาศูนย์นะ
ค่ะ
ถ้ามาศูนย์ก็จบ ถ้าไปสองมันก็ไปเรื่อย
ดับ ดับ ไม่ดับ
ดับ
เพราะนั้นแหละ
เกิดค่ะ
ใครรู้ลูกศรของตัวเองแล้วก็ทำลูกศรของตัวเองได้จริงว่า ตัวเองรู้จักเป็นคนจัดการลูกศรตัวเอง ไปหาศูนย์หรือไปหาสอง เพราะว่าเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองจะเ
ทางเข้า
ป็นรหัส
โลโก้
เป็นรหัสที่สำคัญโลโก้ทำไปให้ไปทำโลโก้
ทำหน้า กรี
อ๋อที่พ่อครูถามแล้วนั่งนึกมันจะตอบยังไงอ๋อโลกุตระคือ
ไปหาศูนย์
ศูนย์ ไปหาศูนย์
โลกิยะไปหาสองสาม
รู้ไงเป็นอนุปคัมมารู้ทั้งไปหาศูนย์ทั้งไปหาสองไง
ค่ะ
หาศูนย์ก็ได้ไปหาสองก็เอา จะไปหาสองก็ไม่มีปัญหาจะไปหาศูนย์ก็ไม่มีปัญหา
มันนึกถึงสภาพทุกข์ในอดีตนะคะท่านพอมาฟังพ่อครูแล้วอ๋อ มันชัดเจนอย่างชนิดที่เรียกว่า มันชัด
แสดงก็เกิดภูมิปัญญาชัดเจนไปเรื่อยๆ
เมื่อก่อนมันก็ทำอย่างนี้
เพราะแต่ก่อนมันก็อ้าว
จะได้ฟัง
เป็นทุกข์ไปแล้วมันนั่งมองแดดมองน้ำมันก็ไหลเลื่อนไป อ๋อมา
วันนี้มามีขวดอะไรมาอีกอะ
ยังไม่ครบสี่ทิศ
ยังกาวอีก
จะไปไหนอะคุณเริ่มหาหอกมาเยอะแยะ
อ้าวมาหา เพิ่มความสว่างให้หน่อย
เออ
ได้รับแจ้งว่าถูกตัดไฟ
อ๋อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
อ่า
การไฟฟ้า
อ๋อเหรอ
เป็นทั้งประปาและการไฟฟ้าในตัว
แจ้งว่าถูกตัดไฟ
ต้องทำไฟให้ สว่างสว่าง
การไฟฟ้า
เออ
โอ้โหร้อนจีเลยถือมาได้
ทั้งกรมประปาและการไฟฟ้า
เก่งเนาะ
ทุกอย่างโลกนี้ให้สว่าง
อ๋อ
มีเทคนิค
ถุงเท้า
ที่กลับอย่างนี้เพราะอะไร
บินถุงเท้าบิน
เมื่อก่อนถุงเท้าทะลุโบอย่างเงี้ยถือว่าเป็นนักเรียนที่ยากจนมีถุงเท้าขาด
ยากจนใช่
ค่ะ
ที่เขาว่าผู้เอือน
ใช่ใช่
นั่นไงเออ
บอกว่า
ไอ้มาร์คเคยบอก
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาไม่กล้าไปโรงเรียน
เหมือนพวก อะไรอ่ะ
ใช่
เขาบอกว่า
โฮมเหล็ก
มัน ไม่ใช่มันไม่ใช่ถุงเท้า
เออ
ใช่สมัยนี้มันดีๆก็ไปให้มันโบ
รอดนะฮะมันจะไปส่งน้ำเหรอฮะ
ยังนึกในใจโอ้ ยุคมันเปลี่ยนไปเนาะ
ก็ไอ้ กางเกงยีนมันดีๆทุกนั่นน่ะ กางเกงยีนไง
ก็ไปตัดโเข่า
มาทำ ขยี้ให้มันขาแล้วก็เป็นที่เจาะตรงนั้น ตรงเกงยีนน่ะบ้าบ้าบอ
ใช่
เขา
ว่าท่านจะเท่
อยาก
ถ้าไม่มีรอยขาดมันไม่เท่เลยนะกางเกงยีนราคาขายไม่ได้เลย
มันไม่โบก็กัดไปกัดให้มันโบโบนะ
มัน
เนี่ยถุงเท้าคนยากจนในอดีตเนี่ย
คนเราเนี่ย
อ่าใช่
เขาตัดให้มันโบๆอย่างเงี้ยสมัยนี้ราคาแพงนะเนี่ยแบบเนี้ย
อ่า
เด็กมันจะนั่งร้องไห้เลยอะว่า
อ่า
ใช่
เดี๋ยวครูว่าเดี๋ยวครูตีไม่ใส่
เขาเรียนแบบคนจน
เออคนจนที่ไหน
เฮ้
เอ๊ะกินไม่ได้
อ้าวจริงๆเดี๋ยวยุคสมัยมันกลับไปคนละยุค
โอ้ยพระอาทิตย์นี่แหละส่องไอ้นี่แล้วก็ดับได้พระอาทิตย์ดับไม่ได้นะ แม่พอดีมุมเลย
เขามีจุดดับในดวงอาทิตย์
ไม่ใช่ตรงนี้ ห้อง
ดับไม่ได้เพราะท่านก็ลูบหัวเขาเล่น
รูปคำพระอาทิตย์ด้วยฝ่ามือ
รูปหัวล้านพระอาทิตย์เล่นได้ด้วยฝ่ามือ
เอ๊ะทำไมคุณอำนาจปีนี้รู้สึก ทำท่าเหมือนคนแก่เลย ทุกปียังเห็น
ก็แก่จริง
ไม่ได้ทำท่าเป็นจริง
ทุกปียังเห็น
80หรือยังคะ
อะไร 80
80แล้วเปลี่ยนเยอะครับท่าน
เหรอ
ตอนนั้นเพิ่ง
กว่าแล้ว
โอ้
77 ปี 7 เดือน 7
อะไร
ตอนนู้นน่ะ
ตอนนี้
80
80เท่าไหร่ละ
80ยังไม่ถึง
79
ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
85 80เต็มขึ้น 81
แล้วท่านใช้น้ำเปล่าล้างคอ
85เท่ากันกับบูชา บูชาเกิด85ปีมะเมีย
โอ้ยดูพี่เขาไม่แก่เขาคล่องตัว พี่บัวบูชา
อันนี้ 80ครึ่ง
ใคร นั่งน้อย
ครึ่งปีก็ ขึ้น81
คุณกิ่งรักเป็น น้องหรือเป็นพี่คะ
ที่จริงแล้วเป็นพี่
ฮะ
คุณกิ่งรักเป็น
คนโต
กิน
พี่
รักเป็นพี่
อ๋อ
84 85แล้ว
เมื่อวานเจอป่ะ
กิ่งรัก
ไม่เจอค่ะเมื่อวานนี้
เจอป้ากิ่งรักไหม
โอ
ไม่ส้
ย
โอ้ทีนี้ขับ
บาย
เดินเจ็ดขาแล้ว
รถมาแล้ว ขับรถ
คุณกิ่งรักเหรอคะ
เดินเจ็ดขาแล้ว
ขับรถมาเอง
ขับรถเข็น
ลู
อ๋อ
เดินเจ็ดขา
กสาวพามา
สองขาตัวเองแล้วก็มีเท้าแล้วก็ยังมี รถอีกสี่ขาเจ็ดขาเลยตอนนี้มา
รถเข็น
เดี๋ยวดิฉัน
โอ้มาเจ็ดขาเลย
เจ็ดขา
ลูกประคองมาอีก
ไป
เป็นเก้าขา
ฮะ
อ๋อของตัวสอง รถ สี่เป็นหก
สี่ แล้วลูกอีกสอง
ลูกอีกสองก็เป็นแปดขา
ไม่เท้าอีกอันหนึ่งไง
ไม้เท้าเก้าขาโอ้ดีแล้วเขาเก้าขาได้กัน เดี๋ยวอีก5 ปีดิฉันก็ ไปอย่างคุณ นะเดี๋ยวดิฉันจะวิ่งให้ได้ หลังจากรับเคราะห์เรื่อง
คน แก่ไปแก่ไปแป๊บเดียวเนาะ
รับเคราะห์เรื่องลูกตาเรื่องเป็นโควิดเรื่องอะไรเนี่ย
แป๊บเดียวโอ้บอยไวจังเลย
เดี๋ยวพ้นช่วงนี้ไปแล้วเดี๋ยวดิฉันจะ แข็งแรงจะอยู่
อืม
จะอยู่ไปจนกว่าพ่อท่านจะสิ้น
อ่า
อย่างน้อยๆความสงสัยอะไรที่เคยสงสัยในอดีตที่เคยสงสัยจะ
ใช้น้ำล้างก้น
โอ้ยพระอาทิตย์นี่มันไม่มีใครปิดสวิตช์เลยเว้ย
ได้ฟัง
ปิดแล้ว
ไอ้นี่ยังปิดได้
ปิดแล้ว
ไอ้นี่ก็ปิด
ปิดมันสูงกว่านี้ไม่ได้
ไม่เอาละ
ใช้ถอดปลั๊กก็ได้
เมื่อย
คิดนะคะท่านว่าวันโพชชังคาของพ่อท่านเนี่ย ก็เป็นเลข 7
โพชชังคาที่ไหนแล้วมันผ่านมาแล้ว
ตอนนี้มัน
อัฏฐา
ขาอัดขาแล้ว
แต่ไม่ค่ะ
ฐานิยะ
แต่ตอนนี้มาเป็นอัฏฐา
อ๋อ
อัฏฐาแล้ว
ขาปวดขา
อัฏฐาริยะ เพราะฉะนั้น
อืม
อัฏฐาริยะเนี่ยเผอิญมันคงไม่มีอะไรบังเอิญนะ
เก้ามันภาษาบาลีว่าอะไรเนาะ
นวะ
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 ปะโถนึกนะว่าไม่ออก อัฏฐานและอะไรวะเก้าอัฏฐานและอะไรวะนึกไม่ออก
อัฏฐานวะ ก็ถนนนวมินทร์ไงถนน
ว่าโถ นึกนะว่าไม่ออก
โอ้โหตอนนั้นเฉียดร้อยแล้วนะคะ
นะ
9 ปี 9 เดือน 9 วันเนี่ยจะเฉียดร้อยเพราะฉะนั้นจะต้องฉลองติดกันเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ได้ดีข่าวว่าจะ นี่แหละมันมีฉลองตั้งแต่888ไปถึง9999
ค่ะ ก็วันรักรักวันรักของรักรักคง ก็ จะเป็นวันที่ชาวอโศกจะต้องจดจำไปตลอดค่ะ
นักเรียนฟิวให้ไปที่ร้านมังลูกแม่เวลานี้ค่ะ นักเรียนฟิวให้ไปที่ร้านมังลูกแม่ในเวลานี้ค่ะ
เอ๊ะ อันหนึ่งพุทธ ที่ท่านจ่าดินท่านสงสัยว่าเวลากราบทำไม หงายมือ
อ๋อไม่มีภาพกราบก็เลย
ไม่เจ๊กก็ไม่งั้น
อ่า
เจ๊กก็กล่าวเงี้ย
หมายยาก็หงายมือ
เจ๊กก็กล่าวเงี้ย
มันก็ดีอย่างตรงที่ว่า เราไม่มีภาพกราบ มันมือก็ไม่เปื้อนพื้น
เอาก็หลังมือก็เปื้อน
หลังมือเปื้อนก็มันก็
ก็ยังดีกว่านะมึง
ไม่เป็นไรเท่ากับ นั่น
เพราะว่าเราไม่ค่อยเช็ดเอาล้างมือเช็ดหน้าหรอกเราเอาหน้ามือเช็ด
อ๋อ
แล้วเซลล์หน้ามือมันกันเชื้อโรคได้มากกว่าเซลล์หลังมือ
อ๋อ
วิธีคิด
เซลล์ตรงเนี้ยเชื้อโรคมันเข้าได้มากกว่าไอ้เซลล์ตรงนี้เพราะว่าผิวมันต่างกันนะ
อยู่ที่วิธีคิด
อ๋อเออ
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่เปล่า
เทียนคำเพชรนี่ก็ผิวขาวเหมือนกันนะลูกเจ๊กเหรอ
สุขมาศ
เออ
มีกงเป็นจีน
ผิวขาวเหมือนกันไม่ได้ผิวดำ
สุขมาศรู้ไหมคะ คุณหนึ่งพุทธเนี่ยอำนาจอยู่ในมือไง
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าคว่ำลงไปเนี่ยอำนาจมันหลุดจากมือไง
อำนาจวิมุตติ
โอ้โห
เออ
เนี่ยผิว
เพราะว่าอำนาจอยู่ในมือ
ขาวกว่าลูกแจ็คคนนี้อีก
หนูไปเดินตากแดดนะคะพี่
นะ
เดี๋ยวออกสวนแล้วก็ไม่ขาว เดี๋ยวพอหน้าเดือนมีนาเมษาไม่ขาว ที่บ้าน
หนูจำได้เลยว่า คำว่าอำนาจเนี่ยวัสวัติโก
เยอะนะเขาเชื่อมหน้าในนี้ก็เยอะ
รู้แล้วว่าทำไมหนึ่งพุทธกราบแล้วเนี่ยต้องอย่างนี้เพราะว่ามีอำนาจอยู่ในมือ
พอพูดชัดเลยดิฉันเห็นคุณอำนาจกราบดิฉันก็กราบเป็นเจ๊กเลย
อยู่
อ๋อเจ๊กลับแบบนี้เหรอ
อยู่พื้นดินอะไรก็ได้กราบได้แทบตลอดเลย
จริง จริงๆเขาเวลาเขากราบผู้ใหญ่
กราบอย่างนี้แหละเจ็ด
อ๋อเหรอคะ
ค่ะใช่
อ๋อ
ก็เห็นคุณอำนาจกล่าวแล้วก็
ไม่รู้เลยนะคะ
<laughs> แต่ก็ไม่พูด วันนี้พ่อท่านพูดให้
เออพอพูดอย่างนี้หนูนึกถึงอาม่าหนูก็ไม่เคยสังเกต อาม่าไปไหว้เจ้า
โอ้ย ดีฉันไม่มีอาม่ามีแต่กง
ทิเบตจะกราบงี้
ทิเบตก็ไปอย่างนี้
แล้วตัวเลย
ค่ะ
ใช่
ทิเบต
แล้วบังคับปิด
แจ็คก็กราบงี้
ค่ะ
โอ้
อิสลามก็งี้
อิสลามก็มี
เหมือนกัน
อย่างนี้อยู่
อย่างนี้
เหมือนกันเหมือนกัน
อิสลาม
อิสลามนี่
เหมือนกัน
อิสลามเขาไม่ชิดนะ เขาไปตรงๆกับเข่า
อืม
เวลากราบเขาก็ตูดโด่ง
ค่ะ
เออ
อิสลาม ไม่ลงหมอบโด่ง
โดนโดน
ตูดโด่งนั้นน่ะ
ท่านใช้คำว่าขอนอบยอบหมอบกราบ
หมอบกราบ
โอ้โห
คารวะ
นอบ
นอบแล้วก็ยอบ
ยอบ หมอบกราบ
นอบยอบหมอบกราบ
ฝึกเสียนฝึกกล้าว ของท่านน้อยโอ้โห
แบบเป็นบันไดลงมาเลยอะ
เออ
ใส่แว่นเมื่อมันก็ ดีขึ้นหน่อยน้ำตาไม่ไหลเยอะ
อืม
จะไป ต้องไปตัดแว่น
เขาเรียกภาราหะเวปัญจขันธา
ค่ะ
มีขันธ์ห้าครับเป็นภาระวุ่นวายอย่างเงี้ยหนัก ภาระหะเวปัญจขันธา
ก็แต่ก่อนเวลาไปสวดมนต์วัดพระแก้วสมัยเป็นวัยรุ่นทุกวันอาทิตย์โรงเรียนหยุดแล้วไปสวดมนต์วัดพระแก้วเนี่ย ปันจะพอมาฟังพ่อครูเอ้า ของที่เขาสวดนี่มันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น
อืม
เขาก็เอามาสวดเป็นภาษาที่เราฟังไม่รู้เรื่องเลยกลายเป็นภาษาขลัง
อืม
ของขลังไป
แล้วแต่งให้มันขลังด้วยงึมงำงึมงำงึมงำ เออ
ก็ เคยได้ยินว่าท่าน พุทธโฆษาจารย์น่ะ ท่านเป็นมะเร็งใช่ไหมคะท่านป่วยท่านบอกว่าก่อนที่ท่านจะสิ้นท่านจะเขียนเรื่องการสวดมนต์
อืม
การสวดมนต์ที่ถูกวิธีและทำยังไงที่จะให้เรื่องการสวด
พุทธโฆษาจารย์วิสุทธิมรรคกันเหรอ
ไม่ใช่พุทธโฆษาจารย์ประยุทธ์เลย
มหาประยุทธ์เนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
เอ้าอะไรยังไม่ตาย
ยังไม่ตายไม่ใช่เหรอคะ
ยัง
ยังยัง
ก็ท่านบอกว่า เมื่อกี้ก็ไม่ได้ว่าท่านตายคือท่านเป็นมะเร็งก็
อืม
ใช่
ป่วยหนักแล้วท่านจะเขียนหนังสืออันนี้เป็นเล่มสุดท้าย ให้ชาวพุทธเนี่ยได้รู้ถึงเรื่องการสวด
อ๋อถ้าบอกว่าท่านจะเขียนหนังสือเป็นเล่มสุดท้าย
ได้ข่าวอย่างนั้นค่ะ
เหรอ
ดิฉันก็คอยจ้องว่าท่านจะเขียนเมื่อไหร่แล้วเคย
เล่มสุดท้าย
คอยฟังจากท่านจันทร์ว่าเห็นท่านจันทร์ไป เพราะว่า
ไอ้เราก็เมื่อไหร่ไม่รู้จะเล่มสุดท้ายเมื่อไหร่กันไม่รู้
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าท่านยังไม่เห็นเขียนเลยฮะยังไม่เห็นพูดถึงอะไรเลยแต่ตอนนั้นน่ะท่านพูดว่าจะเขียนในเรื่องการสวดมนต์แบบพุทธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องการสวดมนต์ของชาวพุทธดิฉันก็คอยจ้องดูว่าท่านจะเขียนออกมาแบบไหน แล้วจะทำยังไงคอยฟัง
เราเขียนแล้วก็จะทำแบบพูด
อ๋อของพ่อท่านฟังอยู่แล้วค่ะ อันนี้อย่างว่า เพื่อนเพื่อนสวนดุสิต ของดิฉันเขาก็
กระจ่างสีมีนักคณิตอ่ะ
ค่ะ อาจารย์กระจ่างศรี ก็เวลาชุมนุมเวลารวมพวกรวมเพื่อนรวมรุ่นกัน เสร็จแล้วเหรอคุณ
ออกมาแกะนอก
รวมรุ่นกันดิฉันก็เลยไม่ได้ไปเพราะก็รู้ว่าอาจารย์ท่านศรัทธาทางนั้นส่วนเรามาในคราบนี้แล้วในรูปแบบนี้แล้ว ก็เลยไม่ติดต่อ
คนจะมาเข้าใจอาตมาจะมาเข้าใจแบบที่อาตมาอธิบาย มันพวกโลกุตระมันพวกปลายยอดพีระมิดมันไม่ง่ายหรอกถ้าเขาเข้าใจเขาก็จะเข้าใจได้ มันยอดพีระมิดมันไม่ใช่ เขาไม่สามารถจะมี ปฏิภาณปัญญาเข้าใจได้ แล้วเขาจะไปบอกว่าเขาไม่เข้าใจได้ไง เขาก็บอกว่าไม่ใช่ เขาก็ปฏิเสธ ใช่คือขีดความรู้ของเขาเท่านั้นเอง
อ๋อ
เขาไม่ใช่คือขีดความรู้ของเขา
เรา
เกินขีดความรู้ของเขาเขาปฏิเสธว่าไม่ใช่ ใช่มันมีเท่านี้มันถ้าเขาเองเขามีความสูงเท่าพระพุทธเจ้า สูงสุดแล้ว ไอ้ที่เกินความคิดของเขาก็ปฏิเสธไม่ใช่ไง
แต่มันก็น่าจะมีวิธีคิดว่าไอ้สิ่งที่ไม่ใช่
แล้วก็เขาก็น่าจะคิดว่าอย่างนี้ เขาน่าจะคิดว่า เอาแล้วบอกว่าไอ้สูงสุดของพระพุทธเจ้า และไอ้ความคิดที่มันไม่เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันคืออะไรอีกอะ
ค่ะ
ทำไมมันคิดเกินพระพุทธเจ้าได้อีกอะ แล้วมันอะไรอะนี่แหละคือโลกุตระที่ เองยังโง่อยู่ต่างหากทำไมยังโง่ต่อไป มันจะมีอะไรมาคิดอีกอะ
มัน ค่ะ
ผมรู้สุดแล้วอะ แล้วเกิดไปนี้เขาก็ต้องรู้สิว่ามันรู้สุดแล้วก็ต้องรู้สิสิ่งที่มันรู้หมดอะ แต่มันเกิดอีก อะไรวะ มีอะไรอีกได้อะ มันมีอีกได้แสดงว่า คุณยังโง่อยู่
มัน ถ้าเกิด
และคุณก็ไม่รู้คุณปฏิเสธสิ่งที่ไม่รู้ว่า มันไม่มีก็มันมีให้คิดให้อันนี้คุณยังไม่รู้เลยว่าไอ้ที่เขาพูดนั่นคืออะไร ก็แสดงว่าคุณยังรู้ไม่หมด
ไม่หรอกถ้าเราคิดว่าเราเป็นนักเรียนเนี่ย เราเรียนเราเรียนระดับนี้รู้แค่พีทาโกรัส นะแต่ที่เหนือกว่าพีทาโกรัสไม่ว่าจะเรื่องอะไร
เนี่ย มองไปอย่างเงี้ยเอาแมสปิดอะไรเนี่ยหัวก็ล้นๆไม่ค่อยเห็นเอาแว่นตาดำปิดเนี่ย นึกถึงหนังสือ Invisible Man
อ๋อ
Invisible Man มันไม่มีใครเห็นใครก็เดินชนก็เอาอะไรแต่ตาดำแว่นอะไรมาใส่ให้มันเดินคนก็เห็น คนก็บอกเฮ้ยแว่นตาลอยมาได้ไงวะอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งตลกใหญ่
แล้วไม่
อันนี้ซักหรือยังคะ
นะ
ซักหรือยังที่ท่านแขวนที่หน้าต่าง
จักแล้วเอาเก็บมาจากมัน
ถ้าให้กิเลสเป็น invisible man ก็ดี
นะ
ถ้าให้กิเลสของตัวเองเป็น visible man
Invisible อะไรให้มันสลายเป็นดินน้ำไฟลมไปดิ
ค่ะ
แค่ invisible มันก็แค่ชะลอให้มันคนไม่เห็นเท่านั้นเอง
ให้ตัวเองไม่ให้ตัวเองกำจัดเป็นคน
ตัวเองก็ไม่ได้กำจัดคนอื่นก็พอมองไม่เห็นแค่นั้นตัวเองก็เลยโง่มองไม่เห็นของตัวเองด้วย แต่ตัวเองก็ยังมีตัวตนอยู่ แต่ตัวเองใส เป็นธรรมชโย ใส ใสแต่ตัวเองโอ้โหเบลอเลย ตัวเบลอก็ไม่รู้จักตัวเองใส ใส ใส
แสดงว่าความสงสัยของเขามันคิดไม่ถึงว่าไอ้นี่มันก็คือเลือดเนื้อ
ใช่ ใสของเขาเยอะๆนั่นคือสงสัยทั้งนั้นเลย สงสัย สงสัย เลยหนาไปด้วยความสงสัยแต่เขาก็ไม่รู้เรื่อง
จะไม่กระจัด
เขาก็ไม่สงสัยแต่ว่าที่จริงเขามากไปด้วยสงสัย เขาปรุงแต่งสงสัย และสยะสงสัยนี่มันคือตัวต้น สยะอันเป็นตัวเองสยังอภิญญา แต่ไม่ใช่อภิญญาสยังอวิชชา
อย่าง
ก็สยังอวิชชา
ไสยะมันใช้ไม่หันอากาศสอยอสงสัยไม่หันอากาศไอ้สระไอสอยอแต่สยะไม่มีสระอะไรเลย แต่ว่าคำว่าใสของเขาเขาใช้คำว่า
ไม่มี ใช่นั่นแหละสยะสยังเนี่ยตัวใสตัวเดียวกัน